ครับคุณผู้ชมครับและวันพรุ่งนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติครับวันนี้มีกิจกรรมวันพ่อมาฝากกันนะครับ แมคโดนัลด์ครับมีการจัดทำ Internet Film เรื่อง Decibel of Love ความรักที่ดังที่สุดเพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกค้าทุกคนเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติปีนี้ครับ Internet Film เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากกลุ่มลูกค้าคนพิเศษของ แมคโดนัลด์นะครับที่มักจะมารวมตัวกันที่ร้าน แมคโดนัลด์สาขาราชดำเนินโดยกลุ่มคนเหล่านี้เป็นผู้ที่มีความบกพร่องเรื่องของการได้ยินครับ แมคโดนัลด์จึงจัดทำสิ่งพิเศษเพื่อตอบแทนลูกค้ากลุ่มนี้และมอบเป็นของขวัญในวันพ่อถึงแม้สุดท้ายแล้วพวกเขาจะไม่สามารถได้ยินคำว่ารักจากลูกๆแต่สิ่งที่พวกเขาได้เห็นได้รับรู้มันยิ่งใหญ่และมีความหมายมากกว่าแค่คำพูดพวกเขาจะได้เห็นถึงความตั้งใจและความพยายามอย่างสุดความสามารถของลูกคนหนึ่งที่ต้องการจัดตะโกนบอกรักให้พ่อได้ยินนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมคลิปแบบเต็มๆของ Internet Film เรื่อง Decibel of Love ความรักที่ดังที่สุดได้ที่ YouTube ของ McDonald's Thailand ครับและ Facebook Fanpage Mac Thai ครับ ครับอย่าลืมไปชมคลิปนี้เต็มๆนะครับของ Internet Film เรื่อง Decibel of Love นะครับความรักที่ดังที่สุดได้ย้ำนะครับว่าเข้าไปที่ YouTube ของ McDonald's Thailand ครับและ Facebook Fanpage Mac Thai ครับและคุณผู้ชมจะรู้ว่าคำว่ารักมากกว่าเรื่องของการได้ยินแต่ว่าเป็นเรื่องของความตั้งใจของลูกๆในวันพ่อแห่งชาติปีนี้จาก แมคโดนัลด์ นั่นเองนะครับ วันพ่อแห่งชาติปีนี้อย่าลืมบอกรักคุณพ่อกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ปิดท้ายที่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจประ